ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา ใส่ ตุ่มใส่ตุ่ม สั่งตุ่มมาจากอ่าอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะครับสั่งมา ตุ่มแปดช่องนะครับ ก็เลยอยากมาใส่ลองดู ครับ ใส่ที่สระเพื่อนนะครับ เหยื่อนี่ ใส่เหยื่อ ใส่เหยื่ออ่า ปลาดุกครับ เหยื่อปลาดุก เนี่ยเฮ็ดเหยื่อก่อนนะครับ ตุ้มสร้างมาห้าหลัง ไม่เท่าเห็นก็เลย ขอซื้อไป สองหลัง เหลือสามหลังนะครับ ใส่ลองเบิ่ง ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของตะกืด <laughs> ใส่ลองเบิ่งนะครับ ป่ามันที่เข้าอยู่บ่อนะครับ ใส่ก็ใส่ย่ำเว้นนะครับปกติแล้วก็จะให้ใส่กลางคืน ใส่ลองเบิ่งใส่กลางเว้นลองเบิ่ง บรรจุเหยื่อกัน นะครับแบบนี้ ทำแบบลวกๆถ้าเกิดว่าเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ครับมันจะ ว่าตุ่มมันเป็นตุ่มห่างในจะน้อย อ่า หลังแรก นะครับ อันนี้เป็นซิป ซิปมองเอาปลาออก ใส่ตัดก่อน มันมาเนี่ยเขายังไม่ตัด ต้องตัดกัน ของไม้ ตัดซะก่อนแล้วก็รูดซิปไว้นะครับนี่เอาปลาออกนะครับ สถิตก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ล่ะ ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลย เห็นมันลอยนี่แหละ นะครับ ใส่ลองเบิ้ง ใส่ทางป่าทางพี่แหละ ใส่ตอน เช้า จากสี่โมงห้าโมงจังสิมายามนะครับ น้ำลึกจะได้นี่ ใส่เลยเนาะ ใส่ไปแล้วหลังหนึ่งนะครับยังอีกสองหลัง หาหมองใส่ก่อนนะครับ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำกับพ้องนั่นนะครับ ก็ อากเสียโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่ง วางเฮ็ดบุญยาย โอ้บ่ถือไปละไปใส่ทั้งพุ่นละ ปงโทรศัพท์ไว้ซะก่อน มีปัญหาขึ้นมามันจังบ่เสียดาย อ่าแล้วแล้วครับ แล้วแล้วแมลงยังสิจัก สี่โมงห้าโมงสิไม่ยามเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นอะไรนะครับทดลองครับ นี่เป็นรุ่นทดลอง นะครับอ่าแล้วก็มาพ้อกันครับจาก สี่โมงห้าโมงแรงนะครับ จังมาพ้อกัน มายามเบิ่งนะครับ เถื่อเล็กแหกหมานบ่เคยใช้นะครับบ่บ่เคยใช้จักเถื่อนะครับใช้ลองเบิ่ง สาปลาต้อนะครับ สาปลาต้อปลาต้อนะครับเมียไม่อยู่ อ่ะเมนูแรงนี้นะครับเมนูแรงนี้ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นนะครับกุ้ง เอ่อได้มาวางคำนะไปจบ ไปยามสวน เอ่อสะตะโต้นะไปใส่ไว้ นะ เจ้าเพิ่นก็มานั่งถ่ากินอยู่
ว่าก็ บ่กู้บ่กู้ว่าสิได้เห็นเลยเนาะ
เออพระเจ้านั่งถ่ากินอ๋อมากินนะครับเมียบ่อยู่ ตะโต้เมียบ่อยู่ เออ ถ้ากินก้อยกุ้งห้องว่ากินน้ำ เตรียมเครื่องเตรียมอย่างเรียบร้อยแล้ว อันดับแรก เอาผักหอมใส่ก่อน จากนั้นมันสิเต้นบ่แม่นหยังดอก <laughs> ก้อยกุ้งเต้น เอาผักหอมใส่ข้าวคั่วใส่ กินแซ่บๆนะครับ ตดบ่มีแอลกอฮอล์ <laughs> กินแซ่บๆ จะคาบหนึ่งนะครับ อื่นยังจะพยายามอีกรอบหนึ่งมื้ออื่นสิ ปน ใส่บะกอกมื้ออื่นนี่ฮาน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 ะโอ้มันทำงานแล้วนะ เต้นแล้วครับนี่ เต้นแล้วบาด <laughs> มันพ่อมันพลิกกันแล้ว อ้าว มันคือห่าวแท้บาดนี่ อ้าว ใส่เครื่องครบแล้ว ปิดไว้ก่อน งานคนก่อน อ่านคนมันได้อ่านคนแล้ววันนี้ มากล้องมาใกล้ๆบังดู <laughs> นะครับเนี่ยก้อยกุ้งเต้น อ๋อกุ้งสดๆนะครับบ่มีเศร้าเบ้า
กูเห็นบอกว่าโอ้กูเอินกู
เออ สุดยอดเลยสุดยอดเลย นะครับ พุ่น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  เต้น <laughs> ดอง เออ
ดงปีเปียอยู่
ต้องคักขนาดคักขนาด ถ้ากิน กุ้งติ้งเต้นปลาน้อยบ่กินจักเทื่อมันข้าไปน้ำรถแห่ ไปจอมเอานะครับ โอ้ยเบิ่งดูมาดู จับเบรกมาดู สุดยอด หาเขาไป หาเขามากินมึงดู มาครับมามามาเสร็จแล้ววันนี้ก้อยกุ้งเต้นนะครับ แซ่บๆเลย กินกับข้าวเหนียว กินกับเสียต้อนะครับ เสียต้อเมียบอยู่ <laughs> น่ะ พักกับไปนี่ อืม แซ่บขนาด นั่นดิ้นหนีออกทางนอก อืม นี่เหรอเขาว่าก้อยแดนเซอร์ฮะ กูก็มีเศร้าเบ้า ปลอดภัย ไร้แอลกอฮอล์ กินข้าวแซ่บนอนหลับ สบายฮะเรานะ
คือเขาจะนี่อยู่บ่เขา
พอดี มาเด้อมาเด้อ
โต๊ะตบด้วยของหวานเลยตักให้
อืมตบตูดด้วยของหวานอีก ยังเหลือเกืออิ่มมื้ออื่น สักยี่สิบเที่ยวต้องได้แล้ววะ
อืม
มา ใส่หัว
บอกหลายอยู่
เบาหลายอีก
สิบห้ากิโลกับน้ำมันสามร้อย
อืม อืม มาเที่ยวมันสามร้อย เอาแล้วทำนี่ นั่น ฮะคอยบอกกินของหวาน อืม
ก็บ่ได้เอ็ดหวาน
เต้นเอาสดก็สดอหลีเด้อเต้นออกนอกพื้นที่เด้อ เนี่ย หาจอบกินบักใดเต้นออก
จบเอาโลดเจ้า
เสร็จแล้ว
คอยเอาทางไหน
อืม ยังว่าสดหรือมื้ออื่นยังสิตำ มื้ออื่นต้องได้ล่ะ ไปจอบมื้อเช้านี่ เฮ็ดอะไรน้อสิได้กินกันที่ว่าบ่ให้เว้าก็บ่ได้คลิป กันบ่เว้าหั่นนี่สิบ่ได้คลิปเลยเว้าแบบยอมๆ คลิปก็ยัง ยังยังบ่รวบรวมดอกแล้วมื้ออื่นแล้วมื้ออื่นยังสิรวบรวมคลิป
ต่อ
อืม โอ้ย คือว่า
นี่แหละของแซ่บเจ้า
ลายใช่ปะ
โยด บ่เป็นหยังหรอก
อืมข้าวเหนียวแดง
แต่บ่มีมันจะบ่มีประหวาน
กินกุ้งเต้นแล้วมีของหวานตื้มอีก อืมเมืองไหนนะ
ตืมวานสะโตมา อืม
ของหวานตะตอ กินแล้วจะนอนค้างคืนนะ
หาว่าบ้าอะไร
อืม บ่เคยเป็นอยู่ซื่อเนาะ
อืมบอก